รีวิวน้ำหอม JANUA เวอร์ชันปี 2023 กันนะคะ แบบขวดกลม เรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าน้องบอนดี้โมนาขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ หอมแบบกังวาน คือยิ่งหอมกว่าหอมตะโกน หอมแบบไม่แพ้ตัวอื่น มีเสน่ห์มาก ดมแล้วอยากดมอีก ฉีดไว้นานจนแบบกลิ่นยิ่งหอมนวลนะคะ ยิ่งฉีดไว้นานเนาะ มีกลิ่นความเป็นแป้งเด็กเล็ก ๆ แต่เป็นแป้งที่หรูหรานะคะ ลูกคุณหนูดูดีแบบน่ารักที่มาของคำว่าน่ารักแบบกังวาน คือน่ารักเปลืองมาก ใช้คำว่าน่ารักเปลืองมาก มานะคะกลิ่นนี้มีชื่อกลิ่นว่า Sweetie Picnic นะคะกลิ่นนี้ได้ทั้งสองลุคเลยนะ ทั้งหอมหวานเซ็กซี่แบบน่ารักมีเสน่ห์น่าค้นหา feel แบบลูกคุณหนูสุขแบบสดใสอะสุกซนหอมมีความหอมดอกพีโอนี่ดอกไลแลกดู fresh fresh สดชื่นนะคะ ฉีดแล้วดูตัวเล็กน่าทะนุถนอมนะคะ แต่ว่าไม่แบ๊วนะ ออกดื้อๆซนๆอะไรอย่างนี้ แบบฉีดแล้วมันไม่ได้หวานเวอร์อะแบบมันไม่น่าเบื่อกลิ่นนี้เลยนะคะ Sexy on the Beach กลิ่นนี้หอมเซ็กซี่จนออร่าจับสวยสั่นสะท้านทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นเนี่ยหลงใหลมีความเร้าใจส่วนประกอบของเขาจะเป็นแบบกล้วยไม้วานิลาออคิดส้มนะคะ และก็มีความชุ่มฉ่ำของแบล็คเบอรี่ทำให้แบบกลิ่นมีความรู้สึกซาบซ่าเย้ายวนชวนเคลิ้มเป็นสาวที่ทันสมัย น่าค้นหาที่สุดเลยต้องกลิ่น Sexy on the Beach เนี่ยฉีดไปอ่อยผู้ชึบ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  มานะคะ ตอนนี้มีชื่อกลิ่นว่า Blue Sand and Fresh White นะคะกลิ่นนี้เหมาะกับสายสวยนะคะ ที่ต้องการได้ลุคแบบน่ารักปนเท่ผสมเซ็กซี่นิดหน่อย มีความออร่าจับนะคะกลิ่นออกแนวสะอาด fresh fresh กลิ่นแบบนุ่มโปร่งละมุนสบายนะคะ บางเบาสดชื่นไม่หวานมากนะคะ แล้วก็จะมีความแป้งแบบนิดนึงนิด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 จริง ๆ แป้งแบบดอกไม้อะไรอย่างนี้